นี่คือช่อง RTAF Sky Force ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักกับอากาศยานทางทหารรุ่นใหม่ล่าสุด รีวิวเชิงลึกและข้อมูลที่น่าสนใจของโลกการบิน เชิญติดตามรับชมได้เลยวันนี้เราจะมาพูดถึงเครื่องบินลาดตระเวนทางทะเลและต่อต้านเรือดำน้ำที่เป็นตำนานและยังคงมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง นั่นคือ Lockheed P สาม Orion รุ่นปรับปรุงใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้ถือว่าเป็นการอัปเกรดจากสายการผลิตที่มีประวัติยาวนานกว่า หกสิบ ปีทำให้เครื่องบินยังคงมีความสำคัญต่อหลายประเทศที่ใช้งานอยู่ทั่วโลก Lockheed P สาม Orion สองพันยี่สิบหก ถูกพัฒนาเพื่อรองรับการปฏิบัติภารกิจที่หลากหลายมากขึ้น ตั้งแต่การลาดตระเวนระยะไกลการสอดแนมการต่อต้านเรือดำน้ำการเฝ้าระวังทางทะเลไปจนถึงการกู้ภัยและภารกิจด้านมนุษยธรรม จุดเด่นที่สำคัญคือการปรับปรุงระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในห้องนักบินและห้องปฏิบัติการทำให้สามารถตรวจจับวิเคราะห์และส่งข้อมูลได้อย่างแม่นยำและรวดเร็วมากขึ้น ในส่วนของสเปคเครื่องบินรุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบพรอปสี่เครื่องยนต์ที่ให้กำลังและความประหยัดเชื้อเพลิงสูง การออกแบบใบพัดใหม่ช่วยลดเสียงและเพิ่มประสิทธิภาพการบิน ระยะเวลาการบินสามารถปฏิบัติภารกิจต่อเนื่องได้ยาวนานกว่า สิบสอง ชั่วโมงโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง ความเร็วสูงสุดประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีพิสัยบินไกลกว่า แปดพันเก้าร้อย กิโลเมตร ทำให้สามารถครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบเรดาร์และเซ็นเซอร์ของรุ่น สองพันยี่สิบหก ได้รับการอัปเกรดอย่างมากโดยเฉพาะเรดาร์ เอ อี เอส เอ รุ่นใหม่ที่สามารถตรวจจับวัตถุขนาดเล็กในระยะไกลได้แม่นยำ รวมถึงระบบโซนาบูยอสำหรับตรวจหาเรือดำน้ำที่ทันสมัยขึ้น สามารถส่งสัญญาณและรับข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว ระบบอาวุธยังคงรองรับตอร์ปิโดต่อต้านเรือดำน้ำ ขีปนาวุธต่อต้านเรือรบและอุปกรณ์สำหรับภารกิจพิเศษอื่นๆ การออกแบบห้องนักบินของ P สาม Orion สองพันยี่สิบหก ได้รับแรงบันดาลใจจากเครื่องบินสมัยใหม่ มีการติดตั้งจอแสดงผลดิจิทัลแบบหลายฟังก์ชัน แผงควบคุมที่ใช้งานง่ายขึ้น และระบบสื่อสารที่สามารถเชื่อมต่อกับเครือข่ายข้อมูลกลางของกองทัพได้โดยตรง นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยนักบินขั้นสูงที่ช่วยลดภาระงาน ทำให้นักบินสามารถโฟกัสไปที่ภารกิจได้มากขึ้น ห้องปฏิบัติการด้านหลังถูกปรับปรุงใหม่ทั้งหมด มีพื้นที่ทำงานที่สะดวกสบายโต๊ะคอนโซลที่ทันสมัยและระบบคอมพิวเตอร์ประสิทธิภาพสูง นักบินและเจ้าหน้าที่สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถประเมินสถานการณ์แบบเรียลไทม์และส่งต่อข้อมูลไปยังหน่วยบัญชาการหรือเรือรบในพื้นที่ปฏิบัติการได้ทันที ในด้านความปลอดภัย P-3 Orion สองพันยี่สิบหก ติดตั้งระบบเตือนภัยและป้องกันตนเองที่ทันสมัย เช่นระบบเตือนการล็อกเป้าระบบก่อกวนสัญญาณเรดาร์และเครื่องยิงแฟลร์ป้องกันขีปนาวุธนำวิถีอินฟราเรด ทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้ในพื้นที่ที่มีภัยคุกคามสูง อีกหนึ่งคุณสมบัติที่น่าสนใจคือการปรับปรุงด้านโครงสร้าง โดยใช้วัสดุคอมโพสิตและอลูมิเนียมผสมที่เบาแต่แข็งแรง ทำให้ลดน้ำหนักรวมและเพิ่มอายุการใช้งานของเครื่องบิน การบำรุงรักษาง่ายขึ้นและมีค่าใช้จ่ายลดลงเมื่อเทียบกับรุ่นเก่า ในแง่ของประสิทธิภาพการใช้งานจริง หลายประเทศยังคงเลือกใช้ P-3 Orion เพราะความคุ้มค่าและความน่าเชื่อถือ การอัปเกรดในปี สองพันยี่สิบหก ช่วยยืดอายุการใช้งานออกไปอีกหลายสิบปี และยังคงตอบโจทย์การปฏิบัติภารกิจทางทะเลและการสอดแนมทางยุทธวิธีได้เป็นอย่างดี เมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องบินลาดตระเวนรุ่นใหม่บางแบบ แม้ว่า P-3 Orion สองพันยี่สิบหก จะไม่ใช่เครื่องบินเจ็ตความเร็วสูง แต่จุดแข็งคือความทนทานการบินได้ยาวนานและค่าใช้จ่ายที่ต่ำกว่านี่คือเหตุผลที่หลายกองทัพอากาศและกองทัพเรือยังคงเลือกใช้งานเครื่องบินรุ่นนี้ สรุปแล้ว Lockheed P-3 Orion สองพันยี่สิบหก เป็นการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีสมัยใหม่กับโครงสร้างดั้งเดิมที่พิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพสูง เครื่องบินยังคงเป็นหัวใจสำคัญของภารกิจลาดตระเวนและต่อต้านเรือดำน้ำ และยังสามารถดัดแปลงเพื่อใช้งานด้านมนุษยธรรมและการกู้ภัยได้อีกด้วย ถือว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่คุ้มค่าที่สุดในการลงทุนสำหรับกองทัพ หากคุณชื่นชอบการรีวิวแบบละเอียดเกี่ยวกับเครื่องบินทางทหาร และอยากติดตามข้อมูลใหม่ๆเกี่ยวกับโลกการบิน อย่าลืมกดติดตามช่อง RTAF Sky Force เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราในอนาคต